สำหรับคนถือป้ายนะคะสาวสวยนะคะน้องแอมนะคะน้องแอมแอม ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้รับราชการที่ ทหารบกนี่แหละปรากฏว่าที่กองทัพนะคะ ได้รับราชการแล้วนะคะเพิ่งจบการศึกษานะคะน้องแอม สอนวงนะคะ หมู่5นี่สังเกตว่าจะได้แต่พวกงามๆจากน้อยเนาะ
งามจักน้อยกันว่ากันไหน งามมีลีร้องนั่นละ ครับหมู่5นั้นก็มีต้นกล้าอยู่1 2 3 4 5 ต้นครับต้นกล้าเล็กๆแล้วก็มีต้นพันธุ์นะครับที่สามารถเผยแพร่ วัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีแล้วก็จำนวนหนึ่งนะครับ คุณมายุรีเพิ่นเป็นผู้ซอยเพิ่นก็เป็นหัวหน้าทีม นะครับหลายสิ่งหลายส่วนก็ผสมผสานกันก็จะเป็นสีสันที่งดงามนะครับ ตัวเล็กๆก็ ถ้าเคลื่อนไหวได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับคันมียืนซื่อๆนะครับในการโหลดพอซื้อแน่มีซื้อแน่กับยามานะครับ
เป็นการ เพาะพันธุ์ต้นกล้านะครับ
คือให้ซึมซับรับเอาสิ่งที่ เอาผู้ใหญ่ที่จะถ่ายทอดให้นะครับถ้ากล้าแสดงออกกล้ามายืนบนเวทีนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ของจะเป็นเด็กๆก็จะเป็นน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับท่ารำ ซึ่งกว่าจะให้เด็กๆนะครับมารำได้ขนาดนี้ก็ต้องมีการฝึกซ้อมที่ นานอยู่เหมือนกันนะครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือเขาให้ความร่วมมือให้ความสนใจนะครับถ้ามีความร่วมมือและให้ความสนใจต่อกิจกรรมนั้นการที่จะสามารถถ่ายทอดได้มันก็ง่ายขึ้นนะครับถ้า อยากจะถ่ายทอดให้แล้ววิ่งหนีเนี่ยโอ้ยบ่อยากบ่ได้แล้วบาดเนี่ยกันแล่นหนีนะครับ อ้าวยาวยาวยาว ใกล้ที่แล้วละบุญบ้านเฮาช่วงแรก <laughs> ตอนเย็นนี้ก็เพชรไพวาว่ะท่านคุณครูลัง
ครับผมเพราะว่าจ้างมาเป็นแสนเพิ่นว่า
ครับ150,000มาเบิ่งก็คุ้มเด้อพี่น้องเอ้ยมือแหลงนี่นะ หลังจากเรียบร้อยตรงนี้นะครับเวทีที่คณะกรรมการนั่งอยู่นี้ก็จะถูกรื้อถอนออกไปโดยทันทีเป็นที่นั่งดูหมอลำ ในค่ำคืนนี้นะครับ
ประเพณีบ้านเฮาเบิ้งหมอลำนะครับเสียงกองตุ้มเบิ้งหมอลำ นะครับ ได้แต่ความสนุกสนานของบ้านเฮานี่ละเนี่ยนะครับ
ก็ทางรัฐบาลปลดล็อกนะครับปลดล็อกประเพณี การเอาคนมาชุมนุมประชุมกันจำนวนมากนั้นก็ถือว่าปลดล็อกให้แล้วนะครับผู้สวมแมสกับสวมได้ผู้บ่สวมก็เป็นอย่างสามารถกลมกลืนกันได้ช่วงระยะต้นๆนั้นมันอันตรายจริงๆนะครับทำให้เราต้องฝ่อกันทุกอย่าง พี่น้องเขาก็ได้ใกล้กันนะครับไปนอนให้นอนหน้าผู้ใดไข้ได้ป่วย ไปหามดหาหมอแม้แต่ผู้ที่เสียชีวิตไปก็จัดงานศพก็ไม่มีใครที่จะเข้าใกล้ประมาณนั้นนะครับบัดนี้เวลาอันเลวร้ายนั้นได้ผ่านมาแล้วได้ผ่านพ้นไปแล้วเราจึงเข้าสู่ยุคของการ ลื่นเริงนะครับลื่นเริงบันเทิงใจสนุกสนานตามระเบียบระบอบตามระบบของพวกเรา ก็พี่น้องก็ความสดเจือร้ายอยู่ได้เพราะว่ามันห่างเฮิงมาเฮิงแล้ว
นี่ก็เป็นจังหวะแบบโบราณโบราณนะครับคุณครูครับ
ครับ ปีหน้าเนี่ยเต็มสูบแน่นอนนะครับถ้าเหตุการณ์เป็นไปด้วยดีไปเรื่อยๆปีหน้าจะจัดเต็มรูปแบบนะครับปีนี้ถือว่าเราเอาตอนสุดท้ายของกิจกรรมในแต่ละปีมาแสดงคือกลองตุ้มโบราณนะครับ
เป็นจังหวะ แบบโบราณนะครับเป็นจังหวะแบบโบราณแบบว่าสมัยก่อนนี่ตีเฮือสัญญาณกันนะครับว่า
ครับผมกลองตุ้มนั้นมีอยู่ลักษณะประโยชน์ที่ใช้ก็คือบ่งบอกถึงสัญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตกลงกันไว้นะครับ แต่ก่อนในมือสีซีเพิ่งสีเดือนหรือก่อนเสาบุญย่างสีมือนี่เพิ่นมาเข่งกองได้อยู่วัด บ้านกุดแค่ดอนทั้งสี่หมู่บ้านเนี่ยแต่ก่อนเป็นหมู่เดียวเนี่ยมีกองหน่วยเดียวลูกเดียวนะครับ
ผังหาดอันเดียว
มีอันเดียว ต่อมาก็มีการประยุกต์พัฒนาขึ้นแต่เนื่องจากว่าโควิดมาผ่า เราก็เลยปล่อยวางในส่วนนั้นไป3 ปีเต็มๆนะครับในช่วง3 ปีนั้นหลายสิ่งหลายอย่างหดหายไปมือพิณที่เคยฝึกซ้อมไว้เป็นอย่างดีก็ ไปทำงานต่างท้องที่นะครับดังนั้นปีแรกในการเริ่มต้นใหม่นี้ จึงทำให้ หลายสิ่งหลายอย่างขาดตอนไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยและก็คิดว่าญาติพี่น้องของเราทุกท่านนะครับจะร่วมกันดึงเอาสิ่งดีๆดั้งเดิมมาเพื่อพัฒนาต่อยอดในโอกาสต่อไปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
สมัยก่อนนี่ สิเป็นงานบุญปั๊บได้ยินเสียงของตุ้มอันดับแรกเลยผม
กองตุ้มนี่ขันจะไปเอาบุญบ้านอื่นกับถือกองตุ้มไปพร้อมได้ก่อนที่เข้าบ้านกับตีกองตุ้มเข้าไปพี่น้องกับมาหลักฐานนะครับคือเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการตุ้มการโฮม
ครับผม
ที่เรียกว่ากลอ ตุ้มเนี่ยมีอยู่ประมาณสองลักษณะครับหนึ่งนี่เสียงดังตุ้มตุ้มเขาก็เรียกว่ากองตุ้ม อย่างที่สองนี่คือตีตุ้มตีโหมนะตีแล้วตุ้มโหมพี่น้อง เพื่อมาเอาบุญนะครับ ก็เลยเป็นลักษณะที่ว่าชื่อกองตุ้ม ได้แต่อยู่ภาคอีสานได้ผมลังแม่ประเทศลาวก็ได้อยู่เลย
อ๋อฟังลาวก็ได้
เนื่องจากว่าฝั่งลาวก็มีกองตุ้มเหมือนกันนะครับ
สมัยก่อนผมเห็นแต่พ่อผมกับพ่อเซียวแล้วตี
ครับ พ่อใหญ่หวานครับพ่อใหญ่เสยตีกองตุ้มสมัยก่อนพ่อใหญ่หวานมาก่อนพ่อใหญ่เสยอยู่ทางหลัง <laughs> พ่อใหญ่เสยสูงตามพ่อใหญ่หวานอยู่เป็นพุทธผุนละ ดังนั้นเวลาตีกองตุ้มมันก็เลยไหลมาเรื่อยๆ <laughs> ไหลลง
สายสืบทอด
พ่อใหญ่ว่านพ่อใหญ่เสยนะครับตีกองตุ้ม เป็นตำนานเลยนะกลายเป็นตำนานของกุดแค่ดอนเลยนะถ้าคนรุ่น
ค่ะ
50-60 ปีนี่จะรู้จักพ่อใหญ่วานพ่อใหญ่เสย
ตอนนี้การแสดงหมู่5ได้ ใกล้สิ้นสุดลงแล้วนะครับหมู่ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญไว้เลยนะครับจะได้ไม่ได้เสียงปรบมือให้กับหมู่5นะครับ
ค่ะ โอ้ยสวยงามนะ